ข้อ เจ็ด นะครับ เรื่องของควอนตัม รังสี X พลังงาน สามร้อย กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ ใช้สำหรับการกระเจิงของคอมตัน ถ้ารังสีที่กระเจิงถูกวัดที่มุม สามสิบเจ็ด องศา กับแนวรังสีตกกระทบ จงหา Compton shift แล้วก็ขอไข่จงหาพลังงานของรังสี X ที่กระเจิงออก ขอควายหาพลังงานของอิเล็กตรอนที่สั่น หรือว่า recoiling electron ก็คืออิเล็กตรอนที่กระเด็นออก ก็โจทย์ก็เฉลยมาแล้วเป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ สองร้อยหกสิบแปด สามสิบเอ็ดจุดห้า วิธีทำข้อนี้ก็คือสิ่งที่ต้องจำได้ก็คือ สมการที่ใช้ในการคำนวณนะคอม Compton shift ซึ่งมีสมการเป็นเดลต้าแลมดาเท่ากับแลมดา dash ลบด้วยแลมดาศูนย์ เท่ากับ h ส่วนด้วย mc คูณด้วย c แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง ลบ cos ซีตา ซึ่งลักษณะแบบนี้มาจากไหน ก็มาจากแหล่งกำเนิดของอิเล็กตรอนนะฮะ แหล่งกำเนิดของรังสี X ก็ แพร่รังสี X ออกมา แล้วก็ผ่านนะผ่านแหล่ง ผ่านตัวการตัวกันรังสีนะตัวจัดจัดจัดทิศทางของรังสี จากนั้นรังสี X เนี่ยก็ตกกระทบบน เป้า พอตกกระทบบนเป้าก็เกิดการกระเจิง รังสี X ก็กระเจิงออกไปนะแลมดาก็จะมีการมีการเปลี่ยนช่วงความยาวคลื่นไปนิดหน่อย ความยาวคลื่นดั้งเดิมก็จะเป็นความยาวคลื่นที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดรังสี X เป็นแลมดาศูนย์แล้วก็ความยาวคลื่นที่เปลี่ยนไปเป็นแลมดา dash มุมที่เปลี่ยนไปเป็นมุมเท่าไหร่ ก็เป็นมุมเท่ากับซีตา มุมไฟอยู่ตรงไหน มุมไฟก็คือเป็นมุมที่อิเล็กตรอนกระเจิงออกไป ก็จะมีค่าเป็นมุมเป็นเป็นมุมไฟ ซึ่งค่ามุมไฟตัวนี้ไม่ใช่ work function นะ มุมไฟตัวนี้เป็นค่ามุม ในเรื่องของ work function ก็ใช้สัญลักษณ์เป็นค่าเป็นมุมไฟเหมือนกัน แต่ว่ามันคือคนละค่ากันนะ เพราะฉะนั้น จะในในคำถามข้อนี้สิ่งที่จะต้องใช้ก็คือสมการนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทดลองใน Compton effect ครับ ก็คือส่วนที่มันแตกต่างก็คือ lambda ศูนย์กับ lambda dash ตัวนี้แตกต่างกันเป็นเท่าไหร่ก็เป็น delta lambda ซึ่งจะเรียกตรงนี้ว่า Compton shift ก็เพราะฉะนั้นคือเราได้แล้วแลมดาเดลต้าแลมดาเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนค่าแลมดาเดลต้าแลมดาเท่ากับ h h ก็เป็นค่าคงที่ของพลังก์ก็มีค่าเป็น หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สามสิบสี่ หน่วยเป็นจูลวินาที ก็อันนี้เป็นค่าคงที่ของพลังก์นะหารด้วยมวลของอิเล็กตรอนก็คือ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะอันนี้เป็นมวลในหน่วยกิโลกรัมของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็ค่าความเร็วแสง สามจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาที จากนั้นก็คูณด้วย หนึ่ง ลบ cos ซึ่งมุมซีตาตัวนี้นะฮะเขากำหนดมาแล้วนะว่ามีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราแทนไปเป็น สามสิบเจ็ด องศา สามสิบเจ็ด องศา ก็เป็น cos กดมุมเป็น สามสิบเจ็ด นะครับ ก็กดเครื่องเลขมาคูณกันทั้งหมด เราก็จะได้ค่าเดลต้าแลมดาหรือ Compton shift เนี่ยนะ เท่ากับเดลต้าแลมดาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แปดเจ็ดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด เมตร ซึ่งมีค่าเท่ากับ กับเท่าไหร่ ก็เท่ากับจับจะจัดเรื่องโลกเลขยกกำลังให้ดีนะก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า นะครับ เมตร หรือเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด คูณ เปลี่ยน สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า นะครับ ให้มันเป็น prefix ของหน่วย ก็จะกลายเป็นเฟมโตเมตรนะครับ ก็ซึ่งเฉลยก็เฉลยมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด นะฮะ แต่คำนวณมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ถ้าสมมติข้อสอบออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ก็ ถ้าสมมุติว่าเป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นคำตอบเนี่ย ก็แสดงว่าเขาจะต้องให้ตอบแล้วก็ปัดทศนิยมคืนนะฮะ แต่ก็เอาละนะฮะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จุดเจ็ด ก็คือถือว่าเป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เราก็ถือว่าตอบถูกต้อง ของกอไก่นะ ส่วนข้อขอไข่นะครับ ให้คำนวณหาพลังงานของโฟตอนที่กระเจิง นะครับ ขอไข่ให้คำนวณหาพลังงานของเอ่อรังสี X นะ ไม่ใช่โฟตอน รังสี X ซึ่ง ซึ่งรังสี X ในเนี้ยนะครับ ก็คือ ก็คือแสง ซึ่งแสงมันก็คือโฟตอน ซึ่งเพราะฉะนั้นคือมันก็คือสิ่งเดียวกัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองว่าสิ่งที่มันกระเจิงออกไปเนี่ยนะ สิ่งที่มันกระเจิงออกไปตรงเนี้ย ทิศทางตรงเนี้ย มันก็คือโฟตอนที่โฟตอนอันนี้มีความยาวคลื่นเท่ากับรังสี X ใช่ไหมครับ เพราะนั่นคือความหมายว่าโฟตอนมันคือแสงความยาวคลื่นไหน หรือรังสี รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วงความยาวคลื่นไหน ก็คือช่วงความยาวคลื่นเป็นรังสี X ในการทดลองนี้นะ ในการทดลองของการกระเจิงของคอมตันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นแลมดาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแลมดาแดดที่เป็นความยาวคลื่นของ รังสี X นะ ซึ่งเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือจะต้องหาไอ้แลมดาแดดตรงนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาแลมดาแดดเนี่ยไปคำนวณหา E ซึ่งมันเป็น E ของพลังงานของเอ่อ รังสี X นะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยถามเป็นพลังงานของรังสี X เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเราจะเปลี่ยนนะครับความยาวคลื่นจากแลมดาศูนย์ไปเป็นแลมดาแดดเนี่ยเป็นความยาวคลื่นตรงนี้ได้เท่าไหร่นะเปลี่ยนยังไง แล้วก็จากแลมดาแดดไปคำนวณเป็นพลังงานคำนวณยังไงนะก็เอาละสิ่งที่เรารู้นะครับ เรารู้ก็คือคอมตัน shift เรารู้ว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็คำนวณมาละอันนี้คือคำนวณคอมตัน shift เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราคำนวณนะแลมดาแดดเราก็อาศัยคอมตัน shift นี่แหละนะครับ ก็เป็น นะจากคอมตัน shift เท่ากับอะไรครับแลมดาศูนย์ลบแลมดาแดดแลมดาแดดคือสิ่งที่เราต้องการหา แต่เมื่อกี้ขั้นตอนที่เราคำนวณคอมตัน shift เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้แทนค่าตรงนี้ถูกไหมเราเราแทนค่าจากตรงนี้ เพื่อให้ได้คำตอบเป็นเดลต้าแลมดาตัวนี้ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะคำนวณตัวนี้เราก็ต้องเอาแลมดาศูนย์มาคำนวณใช่ไหมครับ ก็ย้ายข้างมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่ามัน shift ไปแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าแลมดาแดดเท่ากับเดลต้าแลมดา แล้วก็เป็นไง ก็ลบด้วยอ่าไม่ใช่ดิ ย้ายข้างแบบนี้ไม่ไม่ถูกใช่ไหมครับอ่า ก็ก็คือย้าย lambda dash เนี่ยนะไปทางซ้ายแล้วก็ย้าย delta lambda มาลบถูกไหมครับ หรือเอ๊ยยังไง หรือ เอ่อเดี๋ยวก่อน อ๋อไม่ใช่นะฮะ คือโจทย์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อนเขาคือสมการของ Compton shift เนี่ยเขาเอา lambda dash ไว้ข้างหน้านะ แต่ว่าตอนที่ผมเขียนแบบนี้ก็แสดงว่าไม่ถูกต้องนะ ก็ว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็นะครับ lambda dash เนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะครับ lambda dash อยู่ข้างหน้า แล้วก็ลบด้วย lambda ศูนย์นะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างนะครับ กลายเป็น lambda ศูนย์บวกด้วย delta lambda ก็กลายเป็น lambda dash นะเพราะฉะนั้นก็แทนค่า lambda ศูนย์เป็นเท่าไหร่ lambda ศูนย์ก็เอ๊ะเท่าไหร่ล่ะ ก็ยังไม่รู้อีก เพราะฉะนั้นทำยังไงดี ก็ต้องคำนวณ lambda ศูนย์มาก่อนนะ lambda ศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเอ่อ h นะครับ คูณกับเอ่อทำยังไงดี lambda ศูนย์ก็ต้องคำนวณมาจาก e ศูนย์ถูกไหมครับ e ศูนย์ที่ ก็คืออ่าเอาใหม่นะเริ่มจากตรงนี้ใหม่ นะคือสิ่งที่เรารู้เนี่ยตอนเนี้ยนะครับเรารู้แค่ delta lambda เราต้องรู้ lambda ศูนย์ถึงจะคำนวณ lambda dash lambda ศูนย์โจทย์ก็ไม่กำหนดให้นะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เรารู้ก็คือว่า e ศูนย์เนี่ยมันเท่ากับ hf ใช่ไหมครับ ซึ่ง hf มันเท่ากับ hc ส่วน lambda นะซึ่ง lambda ตัวนี้ก็จะเป็น lambda ของ e ศูนย์ซึ่งก็คือ lambda ศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคำนวณ lambda ศูนย์เนี่ยนะได้จากได้จากตัวไหน ได้จากการการใช้สมการนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเป็น นะ lambda ศูนย์เท่ากับ hc ส่วนด้วย e ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคำนวณตัวนี้ออกมาได้ h ก็คือเป็น หกจุดหกสอง หกคูณสิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ จูลวินาที ใช่ไหมครับ c ก็คือเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาทีนะหารด้วย e ศูนย์ e ศูนย์เป็นเท่าไหร่ e ศูนย์เป็นเท่าไหร่ล่ะ โจทย์บอกว่าเป็นเท่าไหร่ นี่พลังงานของรังสี X ใช่ไหมครับ สามร้อย กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วนะ สามร้อย กิโลอิเล็กตรอนโวลต์เป็นพลังงานของ ของรังสี X ใช่ไหมครับ สามร้อย คูณ สิบ ยกกำลัง สาม อิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหมครับ เพราะ สิบกำลัง สาม ตัวนี้คืออิเล็กตรอนเออไม่ใช่กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะเป็น prefix ที่มันเป็นกิโล แต่เราตอนแทนค่าต้องเปลี่ยนให้มันเป็น เลขยกกำลังใช่ไหมครับ ก็กลายเป็น lambda ศูนย์เนี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง เมตรนะฮะก็เป็น lambda ศูนย์ lambda ศูนย์คือตัวไหน คือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปบวกกับ lambda delta lambda คือ Compton shift เนี่ยนะเราก็จะได้เป็น lambda dash ออกมาครับ ก็เท่ากับไหนสมการอยู่ไหน สมการคือสมการนี้ใช่ไหมที่เราจะหา เพราะฉะนั้น lambda dash นะเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง เมตร บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ Compton shift เมื่อกี้ Compton shift ก็คือ สี่จุดสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า เมตรนะ ก็จะได้มาเป็นเท่าไหร่ สิบ เอ่อ สี่จุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง เมตรนะฮะ จริงๆมีทศนิยมยาวกว่านี้เราก็ปรับให้มันอยู่ในช่วงที่เหลือแค่สามตัวเพื่อความสะดวกนะครับ ก็เป็น lambda dash เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอา lambda dash ตัวนี้ไปหา e e ที่มันเป็นพลังงานของ เอ่อรังสี x ที่เป็นไง ที่ที่เปลี่ยนแปลงความถี่ความยาวคลื่นมาแล้ว ก็คือเป็นพลังงานของ lambda dash ตัวเนี้ยนะครับ เป็นพลังงานรังสี x ที่กระเจิงออกเนี่ยนะฮะ อ่าก็เท่ากับยังไง เท่ากับ e เท่ากับ h f ใช่ไหมครับ ซึ่ง f ตัวนี้ก็คือ c ส่วน lambda ใช่ไหมครับ lambda ตัวนี้ก็เป็น lambda dash เพราะฉะนั้น e ตัวนี้ก็เป็น e dash ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นว่าแทนค่าก็คือ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลัง หกจุดหกสองหก นะ ลบ สามสิบสี่ จูลวินาทีใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วย สามคูณสิบ จริงๆมัน สามจุดศูนย์ศูนย์ นะ ก็คูณ สิบกำลังแปดนะครับ เมตรต่อวินาที แล้วก็หารด้วย lambda dash lambda dash ก็คือ สี่จุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง เมตรนะ ก็ได้เป็น e dash ก็ออกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำนวณกดเครื่องเลขมา e dash ได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า สอง เท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม อิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งก็เท่ากับนะ e dash เนี่ยเท่ากับ สองร้อยหกสิบแปดจุดห้า กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะ อ่ะดูกลับไปดูนี่ถูกต้องไหม นะ ก็เฉลยมาเป็น สองร้อยหกสิบแปด นะฮะ กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ แต่ว่าคำนวณกดเครื่องคิดเลขออกมาเนี่ยนะ ก็มีผิดพลาดไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็แสดงว่าโอเคนะ คำตอบโอเค สิ่งนี้มันไม่ตรงเป๊ะๆเลยก็อาจจะมาจากเรื่องของการปัดนะครับ ปัดทศนิยมนิดหน่อย แล้วก็เรื่องของค่าอะไรนะ เดลต้านะ เดลต้าแลมด้าหรือ Compton shift เนี่ยนะครับ ที่มีการปัดไปเป็นคำตอบนิดหน่อย แต่ว่าเราคำนวณโดยตรงโดยที่ไม่ปัดเนี่ย ก็จะคำนวณได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นตอนตอบเราก็อาจจะตอบเป็น สองร้อยหกสิบแปดจุดห้า หรือ สองร้อยหกสิบแปด ถ้าสมมติเขาบอกว่าให้ตอบเป็นตัวเลขสามหลักในหน่วยกิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะ อย่างนี้เป็นต้นก็ตอบนะ เป็นความพลังงานของความยาวคลื่นของรังสี X ที่ถูกกระเจิงนะ ถูก scatter ไป ต่อมาเขาให้หาพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่สั่นนะ เป็นข้อคอควายนะครับ จะหายังไงนะ พลังงานจลน์เนี่ยนะครับ ก็คือ เราต้องคิดจากหลักที่ว่าพลังงานจลน์เนี่ยนะครับ มันจะมาจากมาจากตรงไหนบ้าง ก็คือตรงนี้ก็มีพลังงานจลน์ ตรงนี้ก็พลังงานจลน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพลังงานจลน์มันหายไปไหน พลังงานจลน์ก็คือหาย ไปให้พลังงานที่มันเป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน หมายความว่าไง หมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีพลังงานจลน์เนี่ยมันจะต้องรับมาจากความแตกต่างของพลังงานที่มันเป็นของแลมด้าศูนย์ลบกับความแตกต่างของพลังงานของอะไรครับแลมด้า dash เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าสมมติเราเอาแลมด้าศูนย์ลบกับแลมด้า dash ใช่ไหมครับไอ้ตัวไหนเยอะกว่ากันนะแลมด้า dash รู้สึกจะเยอะกว่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เอไม่แน่ใจนะ ก็ต้องไปดูที่ความยาวคลื่นถูกไหมอ่า ก็คือจับลบกัน ถ้าสมมติมันลบกันได้เท่าไหร่ มันก็กลายเป็นพลังงานที่มันหายไปใช่ไหมครับ ที่ไอหายไปเนี้ยเอามาให้อิเล็กตรอน ซึ่งตรงเนี้ยมันมีอิเล็กตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนมันจะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว แล้วก็มีพลังงานจลน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น K ตัวนี้มันก็เท่ากับพลังงานนะฮะ พลังงานอันไหน พลังงาน E E ศูนย์ใช่ไหมครับ ลบด้วยพลังงาน E dash ใช่ไหมครับ E ศูนย์มันคือพลังงานที่เป็นพลังงานของรังสี X ที่มันยังไม่ได้กระเจิงอิเล็กตรอน แล้วก็ E dash ก็คือตอนที่มันมี lambda เป็น lambda dash ก็คือแสดงว่าผ่านการกระเจิงอิเล็กตรอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นผลต่างของมันก็คือกลายไปเป็นพลังงานของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ เป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน แล้วก็ห้อย E ไว้ด้วยใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าแบบนี้นะฮะ ก็แสดงว่า E dash จะต้องมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมครับ น้อยกว่าพลังงาน แต่ว่าทำไมมีค่าน้อยกว่า ก็เพราะว่าตอนที่มันเป็น E ศูนย์ มันมีพลังงานมากอยู่ พอชนเสร็จปุ๊บ ตัวมันเองก็ย่อมถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอน แล้วก็มีพลังงานลดลง เพราะฉะนั้นนะจากเดิมนะจากที่มันเป็น สามร้อย ใช่ไหมครับ กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะ ก็มาเป็น E dash E dash ซึ่งก็คือ สองร้อยหกสิบแปดจุดห้า กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะก็ลบกันออกมาได้เท่าไหร่ ลบกันออกมาได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นะก็เป็นคำตอบของพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่ถูกกระเจิงออกไปนะก็ตอบนะข้อคอควาย อันนี้ก็ใส่ไปด้วยขอไข่นะเพื่อจะได้ชัดเจนว่าเป็นคำตอบของข้อไหน นะครับ ก็เป็นคำตอบเออเป็นแบบฝึกหัดข้อ ข้อเจ็ดนะครับ